ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามคลิปกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่สถานที่อโคจรแห่งหนึ่งครับมากินข้าว ข้าวนี้กลายเป็นพ่อเลี้ยงซะแล้วครับคงไม่แพงกินฟรีได้เงินใช้ประมาณนั้นเพราะตอนนี้ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ก็ บัตรกินฟรีครับซื้อบัตรโทร 40,000เขาให้มาก็ 3,000 ได้เท่ากับ50 บาทนะครับ8 5 40ประมาณนั้น800 บาท ก็ ไม่รู้จะกินยังไงก็กินกินยัดยัดเดี๋ยวเหลือก็จะให้ชาวบ้านก็ประมาณนั้น สำหรับวันนี้ก็จะมาเล่า เหตุการณ์เล่าเรื่องของ นินทาเพื่อนในวงไพ่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจครับ กับสถานการณ์ของตัวเอง มีคนเข้าไปถามผมว่าได้หรือบวกบวกหรือได้ประมาณนี้ มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง กินข้าวไปด้วยก็จะเล่าไปด้วย เล่นพนันก็มีได้มีเสียก็มีไม่มีได้ตลอดไป แต่สำหรับผมมารอบนี้ก็บวกแล้วครับ เพราะว่า โอนเงินอะไรกลับบ้านไปแล้ว สำหรับอาหารที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ ใช้ตัวนี้ครับ ซื้อชิป กินฟรีก็ชิปนี้มีมูลค่า 40,000 ก็เท่ากับโลห้องเพราะว่าห้องได้โลไว้แล้วไม่ได้เกี่ยว ชิปอยู่ที่ผมเหลือ 40,000 ครับ ก็เป็นอัดยายขนมยายแล้วเพราะว่าวันแรกผมก็ถือมา 10,000 ก็โอนกลับบ้านไปแล้วครับเงินหมื่น แล้ววันนี้ที่เล่นได้ณตอนนี้อยู่นี่มีเงิน 60,000นะครับมีเงิน 60,000กับ ชิปเมื่อกี้ 40,000 ก็รวม100,000ถ้ากลับบ้านตัวนี้ก็คือบวกแสนแต่ผมจะโอนกลับไป 60,000 ก่อนครับว่า 40,000 นี้ผมก็จะเล่นต่อสู้ต่อก็ ไม่รู้ถ้าเขาเอาคืนก็ปล่อยเขาไปครับถ้าเขาไม่เอาคืนปล่อยงอกขึ้นมาก็คงจะได้กำไรบวกมาเรื่อยๆสำหรับผมก็ คงจะเล่นไปจนถึง9 วันจนถึงวันกลับบินถ้าไม่โดนสวนก่อน แต่ก็จะพยายามไม่ให้มันโดน บวกทีละนิดละหน่อยก็ยังดีกว่าก็เห็นบางคนเล่นเยอะก็ได้เยอะแต่เวลาเสียก็ไปหมดไปเร็วเหมือนกัน ผมก็คงไม่ใช้วิธีนั้นใช้เดินเงินน้อยแล้วก็ เอาไปเรื่อยๆสำหรับเพื่อนๆเข้ามาก็ ที่ถามว่าได้หรือเสียใช่ไหมครับผมเห็นในคอมเมนต์แล้ว ก็ ตอนนี้ก็คือตอบคือว่าได้ครับ คงไม่เสียตังค์หรอกเพราะว่า ผมก็คงไม่โดนประมาณนั้น ก็ คงจะ ไปเรื่อยๆเพราะว่า ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ที่เล่นก็ขาดยายขนมยาย ก็ในการทัวร์ท่องเที่ยวครั้งนี้ก็คงไม่มีแบบ ขาดทุนประมาณนั้น เพื่อนๆเข้ามาก็ฟังหูไว้หูนะครับที่เล่นด้วยกันมีแต่คนเสีย ไม่มีคนได้ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ถ้าได้แล้วไม่เลิกมันก็ไป ส่วนคนได้บางคนเลิกเขาก็รวยนะครับเพราะว่าเขาลงเยอะอย่าง น้องเมื่อคืนนี้เขาก็ได้แสนกว่าเขาก็หนีกลับบ้านไปเลย แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาบวกมาตั้ง200,000ครับ ตอนที่เล่นตามผมอยู่พอมาตอนเช้าก็ถามข่าวกันก็โดนเอาคืนไปหมดเหมือนกันเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าพวกนี้มันมีมามาไปไปมันก็ไม่เหมือนได้เสมอไปก็เหมือนเราซื้อหวยแหละ ซื้อไปสัก10 งวด20 งวดมันกินคืนทีเดียว ได้ทีเดียวก็โอ้ดีใจแต่มันกินเรามาทั้งปีประมาณนั้น สำหรับการเดินชิปหรือการเล่นการโลห้องก็ วันนี้ก็ไม่ได้บีบอะไรมากครับห้องก็โลไว้แล้วก็คงอยู่ได้ถึงวันพรุ่งนี้ถึง5 โมงก็ ที่เหลืออยู่นี่40,000ก็เล่นครับ ก็หวังว่าคงไม่โดนหรอกเพราะว่าเอามา10,000มันยังปั้นเอาห้อง40,000นอนได้ แล้วพรุ่งนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นวันธรรมดาครับ ใช้ชิปโลห้องแค่30,000ก็จะเล่นก็จะใช้วิธีนี้ครับ ก็คือถ้าเล่นได้คืนนี้พรุ่งนี้ก็ จะเบรกเงินไว้เหลือที่20,000เพราะมันโลห้อง30,000 20,000ไว้สู้มันถ้ามันบวกก็จะ ใช้วิธีโอนกลับบ้านทุกวัน ทุกวันผมก็จะไม่ใช้วิธีแบบโอ้เสียเอาคืนต้องไปถอนเงินมาเล่นก็คงไม่มีอย่างนั้นครับ ผมก็ใช้ตำราเดิมผมเสียวันสุดท้ายก็คือผมเสียผมก็จะหยุดไปเดือนหนึ่ง แต่ถ้าไม่เสียก็หาวันเวลามาใหม่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามาใหม่วันพรุ่งนี้เลยก็ประมาณนั้น สำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็มันไม่ง่ายครับ เท่าที่ฟังก็มีแต่คนเสียซึมลึกของผมก็คงไม่น่าจะเป็นประเภทเสียซึมลึกเพราะผม limit ในการเล่นของผม ถ้าผมโดนผมจะหยุดเลยครับ ก็คงได้กินเงินผมถ้าผมเสียก็แค่ได้10,000เดียว ก็รอเดือนหน้าจะมาใหม่ ข้าวขาหมูข้าวไม่สุกครับข้าวสารยังเป็นเม็ดอยู่เลย หรือว่า ทำให้คนกินไม่มีแถวไหนก็ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหน้าผมจะลงไปรีวิวตลาดน้ำพุกับในเมืองปอยเปตให้ชมอีกทีอีกรอบหนึ่ง ถ้ามีโอกาสก็ว่างครับ แล้วก็อาจจะออกไปให้ดูบรรยากาศตลาดโรงเกลือด้วย สำหรับคนไม่เคยมาก็เยอะครับอย่างคาสิโน ให้ผม พูดได้เลยผมว่าคาสิโนมีคนเข้า 50,000 ไม่ถึง 10,000 ไม่ถึง1คนนะครับที่มาเห็นสถานแบบนี้ ก็ดูบรรยากาศเอาครับไม่ต้องมา เพราะว่ายิ่งมาเสี่ยงโชคอ่ะไม่มีทางไม่ได้แอมครับ เสี่ยงโชคช่วงได้ก็ได้ช่วงเสียก็ไปหมด ไม่มีทางเอาเงินเขาได้ครับ สำหรับไพ่วันนี้ก็เล่นยากพอสมควรผมก็เอาตัวรอดมาได้ยังไงไม่รู้คนอื่นเขาก็เสียกันหมด สำหรับ อย่างเมื่อคืนไพ่สวยได้กันหมดทั่วหน้าช่วงที่ผมเล่น แต่ได้ยินข่าวว่าช่วงที่ผมหนีไปพากันไปโดนของอื่น ก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มารับฟังบ่น เรื่อง เขาไพ่ลายไพ่ต้องดูที่หน้าโต๊ะครับ เขาทำไพ่ออกมาไม่เหมือนกันในตั้งศูนย์มาจากบ้านไม่ได้ก็ต้องมาพิ้วตามลมตามสถานการณ์ของไพ่ แต่สำหรับของผมตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันมีลายหนึ่งถ้ามันออกมาผมก็ฝืนเล่นไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าลักษณะไพ่ไร้รูปรอยคนอื่นก็ ไม่สามารถคำนวณดูได้ครับอย่างถ้ามันไปตามเขามันไม่บอกตามเขาอ่ะหมายถึงสลับสเปสปะไม่มีทางใครก็เอาไม่ได้ สำหรับวันนี้ก็ผมก็มีวิธีแก้ของผมอยู่ก็คือ สายการเดินเงินน้อยสู้ครับเก็บไปทีละน้อยก็เดินเงินแบบ ให้โอกาสแก้ตัวประมาณสัก3 ครั้ง 4 ครั้งก็ถึงผืนก็น่าจะเอาได้แล้วถ้าเจอไพ่ประเภทนี้ครับ ก็ พอแค่นี้นะครับกินข้าว